นาคะสาธุ หรือนาคะบาบา เป็นนักบวชประเภทหนึ่งของศาสนาฮินดู ที่นับถือพระศิวะ ส่วนใหญ่จะไม่ใส่เสื้อผ้า หรือนุ่งเฉพาะผ้าห่มปกปิดอวัยวะส่วนล่างเพียงอย่างเดียว จึงมักทำให้คนไม่เข้าใจคิดว่าเป็นพวกนับถือศาสนาเชน นักบวชประเภทนี้ไม่อาบน้ำ เอาขี้เถ้ากระดูกของคนมาทาตัว ไว้ผมยาว แปลกแยกจากโลก ในมือถืออาวุธ เช่นหอก ดาบ ขวาน ตรีศูล หรืออาวุธต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นเพศชาย มีลักษณะที่ค่อนข้างดุร้าย มีนักบวชประเภทหญิงเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ซึ่งเรียกว่าชาตวิน โดยนักบวชหญิงต้องห่อหุ้มกายด้วยผ้าห่มสีเหลืองส้ม ไม่ได้รับอนุญาตให้เปลือยกายแม้ในยามอาบน้ำก็ตาม กลุ่มนักบวชประเภทนี้มีหลักฐานในเชิงประจักษ์ว่า ถือกำเนิดขึ้นในช่วงประมาณปีพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ เพื่อปกป้องพิทักษ์ศาสนาฮินดูจากการรุกรานของราชวงศ์โมกุลที่นับถือศาสนาอิสลาม โดยนาคะบาบาจะทำหน้าที่เป็นนักรบเพื่อศาสนาในการต่อกรกับผู้ที่เข้ามาทำลายเทวสถาน ทำลายคนฮินดู ในสมัยนั้น นาคะบาบาต้องฝึกฝนการต่อสู้เพื่ออุทิศตนภายใต้ร่มธงสีส้ม ปกป้องวัฒนธรรมศาสนาฮินดู ซึ่งเรื่องราวการต่อสู้ของกลุ่มนาคะบาบา ได้รับการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อินเดียตอนหนึ่งว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อย ในสงครามเขตโกกุล เมืองมัทุรา กองทัพของนาคะบาบาจำนวน สี่พัน คน เอาชนะกองทัพแข็งแกร่งกว่า สามหมื่น คนจากอัฟกานิสถานได้ ส่วนตำนานของนาคะบาบานั้นกล่าวว่านาคะบาบาเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ สองพันหกร้อย ปีก่อน บางตำรายังอ้างถึงพระพุทธเจ้า และนิครนนาฏบุตรศาสดาของเชน ว่ามีความประทับใจที่เห็นวิถีปฏิบัติของนาคะบาบาอีกด้วย หรือบ้างก็กล่าวว่านาคะบาบาเกิดในยุคของสังกราจารย์ คุรุคนสำคัญของศาสนาพราหมณ์ ที่เข้ามาบวชศึกษาหลักการในพระพุทธศาสนา และสามารถกดข่มพระพุทธศาสนาจนตกต่ำลง ทำให้ศาสนาพราหมณ์ฮินดูพังงาดขึ้นอีกครั้งในแผ่นดินชมพูทวีป เมื่อราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อย สังฆราจารย์ได้ให้กำเนิดนักบวชฮินดู และแบ่งนักบวชฮินดูออกเป็นสิบสาย ซึ่งนาคบาบาเป็นหนึ่งในนั้น โดยเน้นให้เป็นสายต่อสู้ ป้องกันการรุกราน การทำลายจากคนต่างศาสนา ปัจจุบันนาคบาบาไม่ได้เน้นการฝึกฝนต่อสู้อย่างหนักเหมือนสมัยก่อนแล้ว จะเน้นการฝึกฝนจิตใจเป็นหลัก แต่ก็ยังไม่ละเลยการฝึกฝนร่างกาย ผ่านการเต้นรำ การบูชา การฝึกมวยปล้ำ หรือบางพวกก็ฝึกศิลปะการป้องกันตัวเฉพาะของอินเดีย ผู้ที่จะกลายเป็นนาคาบาบาได้นั้น ต้องผ่านพิธีกรรม เก้า ประการคือ หนึ่ง ฝึกฝนการรักษาพรหมจรรย์ และควบคุมความต้องการทางเพศให้ได้ ตลอดจนการละทิ้งสมบัติและความมั่งคั่งในทางโลก เมื่อผู้นำเห็นว่าสามารถฝึกจนได้ที่ จึงจะรับเข้ากลุ่มเพื่อรับการฝึกฝนเป็นนาคบาบา สอง ปฏิญาณตนรับใช้พระเจ้า คือพระศิวะ ประชาชนผู้นับถือฮินดู และประเทศชาติ สาม หล่อหลอมความเชื่อว่าการตายเพื่อศาสนาและตายเพื่อชาวฮินดู คือการเกิดใหม่ในภพแห่งพระเจ้า สี่ สละความยึดติดเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ โดยสามารถใส่เพียงผ้าสีส้ม อันเป็นสีของฮินดูเพียงผืนเดียวเท่านั้น โดยนาคาบาบาจะไม่ใช้เครื่องประทินผิว จะใช้เพียงสิ่งเดียวคือ เถ้ากระดูกของคนตายมาฉาบทาที่ร่างกายเท่านั้น ห้า ไว้ผมยาวหรือมีผ้าโพกหัว สวมสร้อยคอ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นประคำเม็ดรุทรักษะหรือน้ำตาพระศิวะ หก กินอาหารวันละหนึ่งมื้อเท่านั้น โดยในหนึ่งวันจะสามารถขออาหารจากบ้านได้เพียงเจ็ดหลังเท่านั้น เจ็ด ต้องนอนบนดิน ห้ามนอนบนเปล บนเตียง หรือในห้องนอน และจะทำได้มากสุดคือใช้ผ้าห่มปูพื้นเป็นที่นอนบนดินเท่านั้น แปด รับการถ่ายทอดมนตราพระเวทจากคุรุหรือผู้เป็นอาจารย์ จากนั้นต้องถือปฏิบัติในมนต์นั้นตลอดชีวิต เก้า ใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ไม่สามารถอาศัยอยู่ในเมืองที่เจริญทางวัตถุ หรือเมืองที่มีผู้คนอยู่อาศัยกันอย่างหนาแน่น ต้องอยู่ให้ห่างไกลจากผู้คนที่สุด โดยการฝึกเป็นนาคาบาบาของแต่ละคนนั้น ต้องใช้เวลากว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ถึงจะสามารถเป็นนาคาบาบาที่สมบูรณ์ได้จริง หลักธรรมพื้นฐานของนาคาบาบามีอยู่ห้าประการคือ หนึ่ง อหิงสา คือการไม่เบียดเบียน วงเล็บไม่ทำร้ายใครก่อน สอง สัตยา คือมีความซื่อสัตย์ ไม่คดโกง ไม่โกหก สาม อัสเตยะ คือการไม่ขโมย สี่ อปริกราหะ คือการไม่โลภ ห้า พรหมาคารยะ คือการประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งงานพิธีสำคัญที่นาคาบาบามักจะมาปรากฏตัวคือ พิธีกุมภเมลา การอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ในแม่น้ำคงคา ที่มักมีประชาชนไปร่วมกันเปลือยกายอาบน้ำกว่า ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคน และบางปีก็มีบันทึกสถิติไว้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน พิธีกุมภเมลาเป็นการลงอาบน้ำชำระล้างบาปของเหล่านาคาบาบา ถ้านอกจากพิธีกรรมนี้จะพบเห็นเหล่านาคาบาบาได้ยากมาก นอกจากไปตามเทือกเขาหิมาลัย หรือตามท่าน้ำในแม่น้ำคงคา ในเมืองศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เช่น เมืองพาราณสี เมืองอโยธยา เมืองหริตวา เมืองอุเชนี เหล่านี้เป็นต้น นาคาบาบานั้นเมื่อฝึกจนถึงที่สุด จะมีการทรมานร่างกายให้เจ็บปวดอย่างแสนสาหัส มีการเฆี่ยนตีอวัยวะเพศจนหมดความรู้สึก เพื่อเป็นการดับความใคร่ทั้งปวง และเมื่อทำสำเร็จ นาคาบาบาจะได้กลายเป็นมหาบุรุษ เมื่อเป็นมหาบุรุษแล้วจะอยู่ในสภาวะที่เหนือโลก มีจิตหยั่งรู้ อยู่เหนือความกังวล และความทุกข์ทั้งปวง ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู